อโลหานะก็ตอนนี้ก็อยู่กับเกม One Punch Man นะกับ ID ดองของเรานะก็ตอนเช้าผมได้ทำการดองตัวดำไว้ตั้ง140กว่าใบนะซึ่งก็
こいつら協調性なさそうだな。
กดสุ่มครั้งเดียวไปได้มาเลยก็
こいつら協
เลยไม่ได้ทำคลิปนะก็ขอโทษด้วยนะฮะก็ ไม่คิดว่าจะได้นะจริงๆผมก็ไม่คิดจะสุ่มด้วยนะ ตอนจะกดแค่20ใบนะว่า20ใบตอนแรกมัน เดี๋ยวตอนแรกมัน20ใบนี่ คือ2ครั้งแรกนี่โอกาส drop มากกว่าตัวอื่นจะเป็น 1.5 เท่านะฮะก็ ตอนแรกอยู่ที่10ใบนะแต่ว่ามันจุดแค่10ใบมันก็ออกแล้วก็ดีใจ โอเคนะก็วันนี้ก็ โอเคก็
こいつら協調性なさそうだな。
ซอมบี้แมนก็ประมาณนี้สำหรับตัวผมก็ไอดีนี่ก็เลิกปั่นแล้วนะก็ พูดอะไรไม่ออกเลยวะ แล้วก็ซอมบี้แมนนี่เซตหลักผมว่าจะให้เป็นเซตสายฟ้าไม่จริงๆอยากใช้ป่าเถื่อนนะแต่ว่าสายฟ้าก็ค่อนข้างดีแล้วซึ่งซอมบี้แมนผมบอกเลยว่าถ้าคุณมีซอมบี้แมนในทีมนะ
こいつら協調性なさそうだな。こいつら協調性なさ。
คุณสามารถตีกีริวได้แบบ60ไม่ใช่10 turn เลยนะก็เกริว โอเคเดี๋ยวผมค่อยซื้อเอานะฮะก็ เดี๋ยว
こいつら協調性な、こいつら協調性なさそうだな。
ก็อัตราจะเป็นวันนี้แล้วก็โจมตีอยู่ที่ 50,000 นะฮะแล้วก็ HP เนี่ยผมจะเน้น HP นะตัวนี้จะเน้น HP เนาะส่วนตัวก็ ควรประมวลผลก่อนพูดนะก็
こいつら協調性なさそうだな。
โอเคซอมบี้แมนจะเอาเป็นยืนแทงนะก็
こいつら協調性なさそうだな。
พูดก่อยคำด้วยเนี่ย จะพยายามไม่พูดก่อแล้วกันนะ ตอนนี้ก็คือมีเอาซอมบี้แมนเป็นยืนแทงแต่ว่าทีมผมขาด สายต่อสู้นะว่าสายต่อสู้ก็มีแค่2ตัวตอนนี้ที่ใช้ได้ เหลืออีก1ตัวนะไม่อยากใช้บิดแล้วก็
こいつら協調性。
ตัวที่ต้องการทำให้ทีมครบก็จะเป็น เป็นราชาทะเลลึกแล้วก็ชุลากับดาร์กไซด์นะนี่คือตัวที่ ต้องการนะครับเวทนาสายแล้ววะสายเทคนิคโอเค อยากได้แบงค์อยากได้ ซิลแฟงนะอยากได้ซิลแฟงก็ อันนี้คือทีมที่ผมใช้นะจะเป็นการตัวที่โจมตีแบบโจมตีโดนแนวหลังด้วยนะเป็นเซต สายฟ้าเนาะก็จะแบบนี้นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็สะท้อนไปโดนตัวด้านหลังตายโอเคแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวใส่เซตปลาเถื่อนจะ ก็เซตที่ผมเห็นคนอื่นใส่นะก็จะเป็น
こいつら協調性なさそうだな。
เซตนี้เนาะจะเป็นเซต
こいつら協調性なさそうだな。
อัศวินชุดสูท ป่าเถื่อนนักรบแล้วก็ อันนี้นะชุดเดทนะก็ มาดูป่าเถื่อนกัน ป่าเถื่อนมีโอ้ใช่ป่าเถื่อนวะเนาะ มันจะต้องการ HP ป้องกันเอา HP บล็อกโอมานี่ อันนี้เป็นHP โจมตีความเร็ว เอาเลยรองเท้าคืออันนี้อ่ะ ความเร็ว40มากเราไม่เน้นความเร็วมากก็กัน เหมือนกันเอาอันนี้เลย โอเคเราลองใส่เป็นเซตนี้ดูนะก็ HP เลือดเราจะเหลือที่44,000นะ เมื่อกี้40,000เท่าไหร่วะ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม น้องภูมิเซตทดสอบของเรา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บปุ้ง อยากจะเดิมยังไงวะ ขออ่านก่อนนะ
こいつら協調性なさそうだな。
สร้าง damage ต่อเป้าหมายหลัก30และยิงศัตรูแนวตั้งเดียวกันอีกเป้าหมายจะได้รับ damage โบนัสในจำนวนที่เท่ากันด้วย ก็อันนี้จะดีกว่านะก็ น่าจะดีกว่าแล้วก็จะใช้แค่20พอ 20 โอเคเรายังไม่อัพดาวนะเพราะว่าเรายังไม่ได้ใช้จริงๆนะก็ ผมจะมาให้ดูนะว่ามันยืนได้นานจริงๆ โอเคเกริว ตอนเช้าผมตีได้ตั้ง22 ล้านเลยนะ เยอะนะเยอะนะ ก็เพชรนี่พอผ่านที่หมายเลย จริงๆผมจริงๆตอนนี้ผมจริงๆผมอยากจะเลิกเล่นเพราะว่าตอนเช้าผมไม่ใช่ตอนเช้าดิ เมื่อคืนเนี่ยผมกดผิดเว้ยแล้วไปกดซื้อ ใช่ครับผมไปกดซื้อนี่2,888 เพชร โอ้ตอนนั้นแบบโหโคตรเศร้าเลยอะ แต่ก็เสียใจเลยเฮียกูดองเป็นชาติแล้วแม่งไปกดซื้อครั้งเดียวหายเกลี้ยงเลยเดี๋ยว อีกนิดเดียวก็จะเวลขึ้นแล้วหรอ ก็ตราตาอ๋อจริงด้วยตาฮาโลวีนนะ hero supply โอเคในกิจกรรมเพชร ช่างแม่งโอเคไป เราจะมา test นะนี่คือทีมที่ใช้นะจะเป็น ทีมอัด ก็ไม่มีทำก็ โอเค ซอมบี้แมนจะเป็นตัวที่ผมจะเน้น damage นะฮะเน้น damage ด้วยอาจจะเป็นแบบเลือดมากกว่า damage นะ เปิดไปให้ดู skill อะ โอเคซอมบี้แมนไม่ควรตายเร็วขนาดนี้แต่ช่างมัน ไม่ใช่ซอมบี้แมนควรตายแล้ว เราใช้หน้ากากแล้วต่อไปนะ ต่อไปน่าจะได้มาอยู่ที่3ปึ๊บไม่ได้ ก็ใช้นี้นะ ถ้ามันตีบอสปกติแล้ว แต่ว่าใช้ ulti ซอมบี้แมนด้วยปึ๊บเลยที่ตั้ง 30,000เลยนะเยอะนะ ล้านดิแตะล้านเอ้ยล้านสองหน่อย สีแล้วก็โดนตัดกระดิ่ง ตัดไปสองเลยเหรอ ว้าวเย่จัง โอ้ซอมบี้เบลจะใช้ skill เลย ตั้ง ก็เดี๋ยวก็ถ้าคิงมาน่าจะผมไม่ได้สุ่มผมตอนแรกผมจะสุ่มคิงไว้แต่ว่าตอนนี้คิดว่า ตอนนี้ผมจะต้องการสายต่อสู้นะ ต้องการปีศาจด้วย ก็ถ้ามีสายต่อสู้ปีศาจมาก็น่าจะสุ่มให้ดูนะเพราะว่านี่ก็ไม่ใช่ ID หลักเนาะ นี่เป็น ID ที่สุ่มนะ ID หลักผมอยู่ ED เนาะ เป็น ID เวลกากอะเวล40เป็น ID หลักนะ ID ว่าเป็น ID ที่ปั้นถูกนะ ID ที่ปั้นผิด ปั้นแต่ตัวที่ชอบมันไม่ได้ปั้นตัวโหดๆอะก็ รู้แล้วแล้วก็ไปปรับปรุงใน ID นะ ก็จะหยุดพูดก่อให้ได้นะครับโอเค เสียงดังไปเพื่อด้วย ให้ดูแล้วแหละพอ เลิก ก็ซอมบี้แมนเป็นตัวที่ดีมากนะในทาง PVP โอ้ น้อง การโจมตีมันทำให้ติดบกขยี้ไม่ใช่บกขยี้ ติดกระดูกหักด้วยแหละการโจมตีธรรมดาทำให้ติดสถานะกระดูกหักด้วยนะมันก็ โหดอะ แล้วก็โดนยังไม่ตาย โอเคโซนิกติดบกขยี้แล้วก็บีบคิง แล้วก็อันนี้ แบบที่50,000เลยนะ ขันอัพ แบบกึ่งกลางกึ่งกลางคือ เอาประมาณนั้นก็ได้เกือบสุดเลยนะครับตั้ง50,000เนี่ย นี่ซอมบี้แมนได้จากเราไปแล้วก็เสียใจ ดูนะว่าจะถึง10 turn ไหมนะ ทีนี้จะออกมา2ตัวหรือ3ตัววะน่าจะ2มั้ง โอเคมันออกมาไล่ไปโยนทีเลย เดี๋ยวดิ ถ้ามันไม่ออกมาก็จะตายในแกวด turn นี่หว่าออกมา คิดว่าจะตายเสียแล้ว คือเมื่อกี้ผมใช้ติโซนิกนะแต่ว่าก็กดผิดครับ แต่ ออกมาโอเค นะครับยืนครบ10 turn พอดีเป๊ะเลย ก็10 turn นะ10 turn ก็จะได้ damage ที่5 ล้านก็บางคนตีได้เยอะกว่านี้ก็นะเพราะว่าทีมเขาโหดทีมผมแบบ ไม่ได้ปั้นสุดนะก็ดูเว้ยเวลอยู่5ยังไม่มีตัวยัง สุดก็แค่ทัดนะ
こいつら協調性
ค่อยดีผมเลิกเล่นไปแล้ว ดองไว้อย่างเดียวดองสุ่มอย่างเดียว โอเคเราไปเล่นด่านพวกนี้ให้ดูนะกับพี่กากหวานมือใหม่ โอเค เซตเดิมเลย ไม่กดเริ่มเร็วแท้ เอา วางแบบหลอกล่อหลอกล่อหลอกล่อเหมือนเราใช้คอเด็ก แต่จริงแล้วเราไม่ใช่หรอกคอเด็กอะ ใช่พี่คิงเอ็นจีน เดินดึงดึงดึงรอเขากดนะรอเขากดนะ โอเคทีมเขามีอะไรมั่งไม่รู้จำไม่ได้ ผมจะเอา ชื่ออะไรวะเทงท็อปนะเทงท็อปไว้นี่ เอาซอมบี้แมนไว้นี่นะผมเคยเอาซอมบี้แมนไว้กลางแล้วนะฮะโดน stun ทุกรอบเลย เศร้า ทางนี้มันเขาใช้คอกากหวานนะก็ถ้าตีไม่โดน ก็ของซอมบี้แมนนะเมื่อทำให้ติดผลต้านทานเฮ้ยต้านทานได้ไหมทนทานไม่ว่าต้านทานนั่นแหละครับ ครับหรือติดกระดูกหักแล้วจะทำให้เราได้ค่าพลังมา2นะ
不愉快。
ทุกๆ turn จะเกิดขึ้น1ครั้งนะ
消えて。
ก็ขอซอมบี้แมนก็อยู่ข้างนะครับใช้สายอาวุธกับ สายอาวุธ3กับสายอาวุธ1อาวุธ3 โอ้โหโทรศัพท์เกิดฟากหน้า สายอาวุธ1นะแล้วก็สายต่อสู้3เนาะ ทำไมเขาลีลา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าลีลาสิ ลูซี่รีบใช้สิ อย่าลีลาสิ อยากให้เราฆ่าไอ้นี่วะมันจัดได้ไหม แล้วก็ขอซอมบี้แมนได้ จัดไปเดี๋ยวครับ 26,000อ่ะ เท่เลยซอมบี้แมนอ่ะเท่ เฮ้ยผมจะจัดการไอ้ดาร์กไซด์นะแล้วก็ค่อยไปแทงท็อปทีหลัง เร็วๆดิเฮ้ย ไอ้ คาเมลพุส ก็ชนะแล้วนะก็ ดี ก็ <laughs> กูไม่ได้หรอกอยากสืบซอมบี้เมียเลยอยากแบบรีชั่นผมได้แบบ กูกระโดดเต้นเลยนะโอเคช่างแม่งนะ ก็ ซอมบี้แมนก็
こいつら協調性なさそうだな。
มีความสุข
こいつら協調性なさそうだな。
ก็พวกนี้มีความสามัคคีเลยแม้แต่นิดเดียว
こいつら協調性なさそうだな。
ซอมบี้แมนมีอีกคำพูดหนึ่งนะจำไม่ได้นะแต่ว่าก็ได้มีแหละ โอเคปิดฉากไปด้วยรูปนี้แล้วกัน บาย